ปีเถาะพศสองห้าศูนย์หกอายุหกเอ็ดห้างย่างหกสิบสองงานเงินรัก ใบที่หนึ่งดีจ้ะจิตใจดีมีเมตตาน่ารักนะคะจะได้รับของขวัญจะเอาของฝากไปให้คนอื่นจะขอความช่วยเหลืออะไรกับใครประตูเงินก็เปิดจ้ะได้ไพ่ราณีน้อยได้ไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญทองประตูรักก็เปิด ไพ่ดีนะคะตัวเองสัปดาห์นี้จะบอกเลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณยิ้มได้คุณจะจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขอาจจะมาจากลูกเต้าหลานก็ได้ จะพบรักต่างวัยหรือเปล่านะคนโสดหลายๆคนเนี่ยจะกระดี้กระดามีคนส่งสายตาให้หรือเจอคนที่ถูกใจแต่บางทีปัด ปัดโทรศัพท์มือถือไปนี่ดู เรียวดูนู่นดูนี่แล้วก็แอบยิ้มกุบกิบกับใครคนหนึ่งอ๋อเป็นอย่างนั้นไหมสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีแต่ต้องระวังสุขภาพเล็กน้อยเพราะอาจจะต้องซื้อยาแก้ปวดยานู่นยานี่ไปหาหมอไปคลินิกแต่เป็นอาการเล็กๆน้อยๆไม่รุนแรงเท่าไหร่นะจ๊ะ คนค้าขายค้าขายดีมีกำไรเงินเข้าคนมองหาในนี้มันบอกเลยว่ากำลังคิดจะหาอะไรทำเสริมอยากจะหารายได้เพิ่มนะคะนะค่อยๆดูในนี้มันคิดว่ามันกำลังหาอยู่อ่ะยังไม่รู้ว่าจะลงหลักปักฐานหรือทำอะไรดีค่อยๆหาจ้ะเนาะเงินเก่าดีบางคนได้เงินเก่าได้เงินเกษียณได้เงินจากลูกเต้า เนาะคนมีครอบครัวอยู่แล้วคนในครอบครัวรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันดีแต่บางทีคุณก็ต้องพูดเพราะๆกับเขาด้วยเนาะถึงจะ work คนโสดมีโอกาสพบรักจ้ะจะเป็นรักต่างวัยหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจอ่ะมีความสุขกับงานรอข่าวเรื่องงานเดี๋ยวได้ข่าวเรื่องงานรอข่าวเรื่องเงินรอข่าวเรื่องของการนัดหมายเก้าเหรียญติดไพ่ ไพ่ข่าวไพ่เด็กเป็นไพ่ข่าวนะมันจะเป็นข่าวดีข่าวที่ทำให้คุณยิ้มอ่ะบางทีมีคนเอาของมาให้เอาเงินมาให้เอารักมาให้ได้หมดเลยนะจ๊ะเนาะแต่เวลาไพ่ถ้วยมานะคุณจะ sensitive มากเป็นพิเศษ sensitive เรื่องนั้น sensitive เรื่องนี้ ขอให้ sensitive กับเรื่องดีๆนะจ๊ะเนาะอ่ะมาต่อนะคะมาต่อที่คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าอายุสี่สิบเก้าย่างห้าสิบอ่ะใบที่หนึ่งจ้ะใบที่หนึ่งอุ้ยตาย ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ใบที่ดีวันนี้จนถึงวันที่สองนะคะ คุณจะตั้งใจและขยันเรื่องงาน อยากจะทำมันทุกอย่างอยากจะสร้างรายได้ให้มันเกิดมีอะไรทำได้ทำมีอะไรลุยได้ลุยสู้ เนาะเป็นไพ่ดวงแข็งเป็นไพ่ขยันบางทีมันจำเป็นต้องทำเห็นปะ ไม่ธรรมดานะยกประตูหินได้ด้วยสองแขนของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาหรือรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมันเหนื่อยเหลือเกินอย่ายอมแพ้นะคะเป็นจังหวะดีเรื่องงานเรื่องการจัดการเนาะเหนื่อยนิดนึงนะ ประตูเงินเปิดจ้ะมีรายได้เพิ่มแต่ค่าใช้จ่ายก็หมดไปเกี่ยวกับคนในครอบครัวแต่บางทีก็แอบช็อปเก่งนะจ๊ะตัวเองเก็บเงินเยอะๆเนี่ยบางคนจะเอาไปทำศัลยกรรมจะเอาไปทำสวยแต่บางคนก็ทำเพื่อครอบครัว นะคะเงินยังดีอยู่นะจ๊ะตัวเอง แต่ถ้าคุณทำงานประจำบางทีช่วงนี้คุณจะเจอแบบคนแบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้อ่ะ คนที่แบบว่าเอาแต่พูดอ่ะคนทำงานเนี่ยเป็นฉันเนี่ยแหละฉันทำอยู่คนอื่นไม่ทำเอาแต่พูดทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจ เนาะไม่ได้ทำงานประจำบางทีก็น้อยอกน้อยใจคนในครอบครัวนะ น้อยอกน้อยใจโชคชะตาน้อยอกน้อยใจชีวิต มีคนมาว่ามีคนมาพูดทำให้ขาดกำลังใจอย่าไปสนใจจ้ะเราจะบอกเลยนะว่า ถ้าตามศาสนามันเป็นเหมือนผัสสะสิ่งที่มากระตุ้นสิ่งที่มาทำให้เรารู้สึกอะเนาะว่ามันคือมันไม่ดีมันเป็นแบบนี้เรารู้สึกเสียอกเสียใจให้รู้แต่จิตใจของเราลึกๆเรารู้ว่าเราทำอะไรเราทำเพื่อใครให้คุณทำต่อไป นะคะเงินยังได้อยู่นะเออแต่บางทีคนค้าขายหรือคนที่ทำงานบางอย่างบางทีจะรู้สึกเหมือนถูกแชร์ตลาดโดนแชร์ลูกค้าไปใบสุดท้ายจ้ะ ใบสุดท้ายได้ไพ่ทะเลาะ เป็นตกตำแหน่งครอบครัวคนรักด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ระวังทะเลาะทะเลาะกับคนที่บ้านทะเลาะกับแฟน เนาะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานแฉกันดุกันด่ากันว่ากัน เหนื่อย นะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่สัปดาห์นี้อย่าเอาชนะกันเพราะมันขึ้นไพ่ว่าบางทีคุณก็จะเอาชนะจะต้องเปิดประตูแข็งๆเนี่ยให้ได้เนี่ยบางทีมันหมาย เสียงอะไรคะเสียงมอเตอร์ไซค์มันหมายถึงแบบอย่าเอาชนะกันถึงจะดี คนมีคู่หลายๆคนบางที ต้องใจเย็นๆนะคะ เนาะจะทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยเรื่องของคนอื่นเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่คุณไม่รู้คุณก็จะรู้คนนั้นมาพูดคนนี้มาพูด ทำให้ทะเลาะกันนะคะขัดแย้งนะโดยเฉพาะช่วงวันที่หกด้วย แต่ข้อดีคือ ถ้าคุณกำลังจะเซ็นสัญญา นะเซ็นสัญญางานเซ็นสัญญาเอกสารหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยในนี้มันบอกเลยว่ามีโอกาสที่มันจะสำเร็จแต่จะต้องจัดการแก้ไขให้เป็นไปตามกฎระเบียบให้ได้ก่อน เนาะถึงจะสำเร็จ ถ้ามีปัญหาเรื่องคดีความถ้าคุณเป็นโจทก์ไม่ได้เป็นจำเลยเนี่ยมีโอกาสสูงที่คุณจะชนะ มันจะจบแล้วที่ถ้ามันยืดเยื้อมานาน ถ้าคุณเป็นจำเลยยังพอพูดจาไกล่เกลี่ยได้อยู่นะคะ เนาะ คนมีคู่บางคนเนี่ยจะไปจดทะเบียนหย่า <laughs> แต่บางคนทะเลาะกันเฉยๆอย่าให้เป็นแบบนั้น หลายๆคนก็จะไปจดทะเบียนสมรส นะคะนะใครจะไปทำวีซ่าจะไปทำเอกสารจะยื่นกู้ธนาคารจะทำอะไรก็ตามในนี้มันขึ้นเลยว่าอาจจะติดขัดเรื่องเอกสารนะคุณต้อง ต้องยื่นเพิ่มทำเพิ่มแก้เพิ่มก่อนถึงจะสำเร็จ เนาะ ระวังวันที่หกนอกนั้นดีลุยงานสู้งานติดต่องานค้าขายขยันเลยจ้ะนะจ๊ะสัปดาห์นี้ถ้าคุณทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องไม่ถูกต้องหรือทำอะไรผิดพลาดบางทีจะมีคนเอาเรื่องผิดพลาดของคุณมาพูดมาแฉ เพราะฉะนั้นนิ่งเข้าไว้นะจ๊ะ เนาะเดี๋ยวจะไปจบบางทีอย่างเบาก็ไม่มีอะไรนะโดนใบสั่งโดนค่าปรับหรือจ่ายค่าบัตรเครดิตเลทเขาโทรมาทวงยังไม่ได้เสียหายอะไรนะคะมาต่อนะโสด โสดเนี่ยคิดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่บนคานต่อไปนะว่าอย่างนั้นเถอะนะจ๊ะสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีเนาะในนี้มันบอกว่า ยังต้องดูอาการ รอผลตรวจตามหมอสั่งนู่นนี่นั่นนะคะดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันยังแข็งแรงอยู่ระวังหัวเข่าขาแล้วก็ระบบลำไส้นะคะมาต่อจ้ะนะมาต่อที่ใคร นะมะโรงสองศูนย์รอพี่หวานก่อนนะจ๊ะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามศูนย์อายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดจ้ะ ประตูใจเปิดประตูงานเปิดใบที่สองเปิดนะคะใบที่สามเปิดเช่นเดียวกันสัปดาห์นี้มีดวงเดินทาง ทั้งเดินทางไปง้อแฟนไปหาแฟนไปคุยเจรจาเรื่องงานดีลงานลุยเลยจ้ะ แฮปปี้ดีมีความสุขต้นสัปดาห์ได้ข่าวปลายสัปดาห์เดินทางหรือได้ข่าววันนี้เดินทางวันพรุ่งนี้ก็ได้ เออเนาะไพ่ดีประตูมันเปิดเห็นปะคนมาเคาะประตูเอาของขวัญมาให้แฮปปี้ชื่นใจไพ่ใบนี้หมายถึงงานประจำ นะคะการเดินทางด้วยออกงานสังสรรค์พูดคุยดีลงานลุยเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์ดีคนค้าขายก็ขยันแต่บางทีสัปดาห์นี้บางคนก็กำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานนะโดยเฉพาะใครที่แบบสมัครงานมาก่อนหน้านี้คุณจะได้ข่าวเรื่องงานจะไปพูดคุยเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสัมภาษณ์นะคะคนที่เป็นนายตัวเองสัปดาห์นี้ก็จะมี เจ้าของธุรกิจน่ะเป็นนายตัวเองเป็นเซลล์เป็นนักขายก็จะไปคุยกับลูกค้านี่แหละ คนมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์นี้ <laughs> จะมีดวงไกลกันงอนกันระแวงกันสำหรับบางคู่เพราะฉะนั้นก็อย่าทำตัวเป็นเด็ก ทำตัวให้น่ารักเขาไว้ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าบางทีคนในครอบครัวก็ทำเพื่อคุณนั่นแหละบางทีแฟนเอาของขวัญมาให้เอาของขวัญมาง้อหรือมีดวงที่เขาจะเดินทางมาเจอกันหรือคุณไปหาเขานะคะอันนี้เป็นไพ่รักครอบครัวเหมือนกันนะแต่บางทีมันไม่ค่อยจะหวานชื่นสักเท่าไหร่โสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะจากการทำงานเนี่ยแหละสุขภาพรวมๆพี่หวานมองว่าคุณค่อนข้างจะแข็งแรงดี นะแข็งแรงดีอาจจะปวดเส้นเจ็บเข่านั่งเยอะเดินเยอะๆสักหน่อยก็จะดีนะจ๊ะครบเนาะเออ มาต่อนะคะมาต่อที่ครบนะ ใช่ไหมงานก็ไปแล้วเงินก็ไปแล้วคนค้าขายขยันเป็นจังหวะดีเช่นเดียวกันการเจรจาพูดคุยเรื่องงานทุกกรณีดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์คือวันนี้ดียาวจนถึงวันที่หกเลยนะคะถ้าไม่ดีคือคิดถึงเรื่องผลประโยชน์มากเกินไปหน่อยนะคะหรือวางแผนไม่ค่อยดีใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆจะมีคนต้อนรับจะมีคน support จะมีคนช่วยเหลือที่อยู่อยู่ที่ตัวทำนะคะที่เหลืออยู่อยู่ที่เราทำนี่แหละมาต่อนะจ๊ะหนึ่ง สอง สามเกิดพศสองห้าสี่สองอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกเด็กๆทั้งหลายใบที่หนึ่งอ่ะประตูเปิดใบที่สองประตูเปิดใบที่สามประตูปิด กำลังจะชมอยู่เลยว่าดีเนาะ นะไพ่ใบนี้ดีแต่งงานร่วมงานสังคม happy มีความสุขมีคนผลักดันไปออกงานที่ไหนจ๊ะไพ่ happy ดีแบบนี้เนาะเป็นไพ่ถ้วยบางทีน้ำหนักขึ้นบางคนก็ชีวิตรักดีมีความสุขเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เออทำอะไรก็ดีนะตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สอง นะวันที่วันที่ เออไม่ใช่นะวันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สองก็ดีสาม สี่ ห้าก็ดีไพ่เถ้าแก่เนี้ย จะบอกว่าบางคนเนี่ยงานดีเงินดีชีวิตดีได้เงินก้อนมีคน support เป็นนายตัวเองทำธุรกิจให้กับตัวเอง นะคะ แต่บางที พอปลายสัปดาห์ไม่ค่อยดีก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพหรือระวังจะน้อยอกน้อยใจแฟนหรือมีปัญหาไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันแต่ข้อที่หนึ่งพี่หวานเป็นห่วงเรื่องสุขภาพก่อนวันที่หกไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์วันนี้จนถึงวันที่ห้าติดต่อดีลงานค้าขายของเงินเจรจาเรื่องเงินนะคะทำธุรกรรมอะไรก็ตามไปสมัครงานเป็นจังหวะดีนะคะดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยาวจนถึงวันที่ห้าเลยวันที่หกไพ่แบบนี้บางทีต้องรอหรือเจอปัญหาหรือหงุดหงิดคนในครอบครัวหรือตัวเองป่วย เนาะใครที่ใช้เงินเกินตัวใครที่ อยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆหรือหวังโชคบางทีมันจะยังไม่ได้หรือได้ไม่ตามที่เราคาดหวังนะสัปดาห์นี้เพราะปลายสัปดาห์มันสะดุด เพราะฉะนั้นเผื่อเอาไว้สักหน่อย เนาะ นะคะ นะสุขภาพเจ็บตา มีอาการป่วยถ้าแข็งแรงแล้วคือป่วยมันจะไข้กลับป่วยซ้ำ ต้องนอนซมก็ได้บางคนต้องพักลาพักงานเลยอย่าเลือกงานนะ นะคะบางคนจะอึดอัดมีปัญหาเรื่องคำพูดเรื่องคน นะคะอึดอัดเรื่องเงินอึดอัดเรื่องผู้หญิงคนนึงอึดอัดเรื่องอะไรก็ตามช่วงวันที่หกใจเย็นเนาะนะคะเซนซิทีฟเป็นพิเศษช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มแข็งอย่าขี้อย่าขี้น้อยใจ ต้องอดทนนะคะโดยเฉพาะใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือคุณมีภาระต้องรับผิดชอบหลายอย่างเพราะมันจะมี feel น้อยใจแฟนแต่บางคนก็จะได้ข่าวไม่ค่อยดีบางคนห่างกับแฟนบางคนแฟนป่วยบางคนคนที่บ้านป่วยหรือมีดวงห่างกันเนาะบางคนก็อาจจะได้ข่าวไม่ดีของคนอื่นได้ด้วยนะจ๊ะน่ะไม่ดีวันที่หกนอกนั้นโอเค นะลุ้นโชคก็ได้ด้วยมาต่อสองห้าห้าสี่จ้ะอายุเจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่ แล้วก็พศสองสี่เก้าสี่อายุสิบสามย่างสิบสี่จ้ะ ใบที่หนึ่งอ่ะประตูเปิด กะล่อนไหมเด็กๆอ่ะเอาตัวรอดเก่งดวงแคล้วคลาดนะแต่ว่าต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่ากระดูกข้อ นะคะ ใบที่สองก็เปิดประตูเงินก็โอเคนะช่วงนี้เอื่อยๆเฉยๆคนรอบข้างตำแหน่งมันไม่เสียหายนะไพ่แบบเนี้ย เออตำแหน่งครอบครัวคนรักดีตำแหน่งช่วงกลางๆสัปดาห์สาม สี่ ห้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่ได้ดั่งใจเงินก็หมดไปกับการซื้อขนมเล่นเกมหรือไม่ค่อยได้ออกไปทำอะไรกิจกรรมอะไรที่ไหนทั้งๆที่จริงๆก็อยากจะไปเหมือนกันแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยมีดวงไปเที่ยวไปพักผ่อนไปที่ใกล้น้ำนะคะไปนู่นไปนี่หรือ happy มีความสุขดีนะถ้าเป็นถ้าคุณนะคะในนี้มันบอกแบบนี้นะ เอ่อจะมีลูกเต้าญาติพี่น้องมาหาถ้าติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองคนที่คุณเคยช่วยเขามาก่อนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือจะได้เงินจะได้งานจะได้ของที่เราต้องการรวมไปถึงเด็กๆด้วยบางทีคุณพ่อคุณแม่จะมีอะไรทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์นะคนที่บ้านดีถ้าเงินไม่ค่อยดีอยู่ที่การเก็บ เนาะเออนะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะตั้งใจเรียนสักนิดนึงเด็กๆนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยหมอมีกิจกรรมหลายอย่างที่ต้องทำบางทีพ่อกับแม่ก็ต้องให้เราไปเรียนทำนู่นทำนี่หรือเป็นจังหวะที่เรากำลังจะเปลี่ยนวัยมันก็จะมีความสับสนนะคะคนที่บ้านต้องประคับประคองให้ดีนะโดยเฉพาะถ้าลูกคุณอายุยังน้อยอยู่ในช่วงนี้สุขภาพปวดปวดท้องลมในท้องเยอะท้องอืดนะจ๊ะเนาะดีต้นสัปดาห์กลางไม่ค่อยดีนอกนั้นแฮปปี้จ้ะนะคะมาต่อจ้ะ สีเสริมดวงเนาะเออนะคะ ปีนี้จะได้ย้ายตำแหน่งไหมนะคะ ปีเออเกิดพศอะไรเอ่ยรอถามพี่หวานพรุ่งนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมาฟังพรุ่งนี้พี่หวานจะตอบให้ได้เนาะนะคะอ่ะสีไพ่ได้ไพ่ใบนี้เลยสีเหลืองสีน้ำเงินโดดเด่น โดยเฉพาะความสำเร็จความรักการเปิดร้านใหม่โอกาสใหม่ๆเนาะตามภาพไพ่เลยหยิบมาแล้วได้ไพ่ใบนี้นี่ขอให้สมหวังกับทุกสิ่งนะจ๊ะ เนาะการทำบุญเสริมดวงนะคะอู้ได้ไพ่ Lover ไพ่นี้เป็นไพ่เทพ ใครที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมโดยเฉพาะเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนี่ดีมากหรือนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้ที่สำคัญไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักด้วยนะ จะไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมคนที่บ้านคนที่รักคุณนะคะเลขหน้าไพ่เนาะ หกจ้ะ บุญเก่าจะเสริมนะเนี่ยหกสี่จ้ะอย่าอย่าเล่นเยอะนะ หกสี่สองบุญเก่าจะช่วยเอ่อเลข ห้องที่ไปพักของคนป่วยหรือเลขของคนตายเป็นสื่อนะจ๊ะ เนาะพี่หวานให้เลขครบไปแล้วใช่ไหม เออจำไม่ได้ละ อีกอันหนึ่งอ่าได้สี่หกสี่อ่ะอีกอันหนึ่ง หกสี่แปดจ้ะ